เอามา เร็ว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 ใครเนี่ย ฮะ ใคร โอ้ ใครเนี่ย คิดถึงป๊าไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงไหมเนี่ย ดูก่อน ดูก่อน เอามา เร็ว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 ใครเนี่ย ฮะ ใคร โอ้ ใครเนี่ย คิดถึงป๊าไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงไหมเนี่ย ดูก่อน ดูก่อน <laughs> ดูก่อน คิดถึงป๊าป่ะ ฮะ เป็นไง สบายดี สบายดี ฮะ สบายดี
สบาย
<laughs> มาเยี่ยมลูกพี่น้องอยู่บุรีรัมย์ ไหนดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน หอมป๊าหน่อยเร็ว หอมป๊าหน่อย โอ้ย คิดถึงป๊าไหมลูก คิดถึง คิดถึงมากไหม อ๋อ คิดถึงมาก อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
พูดก่อน ถ้างั้นไม่ได้กลับบ้านนะคะ พูดก่อน เช็ดปากด้วยนะ เอาพูดก่อน คิดถึงป๊าป๊าไหมคะ
เอากดไลค์หน่อย กดไลค์ กดไลค์เร็ว <laughs> นี่ไง นี่ไง ไอ้ตัวดื้อ <laughs> คิดฮอด คิดฮอด เขาก็คิดฮอด นี่ก็คิดฮอด <laughs> สองบวกเนาะ <laughs> จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
หัวเหม่งเหมือนกัน
ให้แม่อุ้มดิ
อุ้มได้คนเดียว คนนี้ก็น้ำหนักไม่เบาแล้วค่ะ น้ำหนักแบบอัพมาหลายกิโลอยู่นะคะเนี่ย
25 กิโล
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
น้อง 25 กิโล
ไม่ หนูค่ะ
อ๋อ พี่ 25 น้องกี่กิโลคะ หน้ากี่โล น่าจะประมาณ 14 15 ได้มั้งคะ
12 ค่ะ
เหรอ ใช่เหรอ
ค่ะ
12 ใช่ไหม หน้านี่อ้วนไหมคะ อ้วนไหม อ้วน เขาว่า
ไหน ไหนดูดิ ดูหน้าดิ
หน้าอ้วนไหม
ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เยี่ย ยิงแขวตัวนี้แม่ ว้า
คู่แฝดเขา คู่แฝด คู่แฝดป๊าป๊า อันนี้คู่แฝดแม่แม่
เบิ่งบรรยากาศแลงๆ นะพี่น้องนะ ที่บ้านสวนอีสานบ่เจ้านี่แหละ <laughs> เพิ่งมาฮอด อยากกินปลาซิววะ มึงเถอะบัดทีนี้ <laughs> ไปเบิ่งนำกัน ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกะปลาซิวจั่งสิขึ้นโคกมาให้กิน <laughs> ก็สิมาเอาอยู่สระน้อยๆ นี่แหละ <laughs> ปลาซิว <laughs> เบิ่งเด้อผู้ใดหา <laughs> ท้องไข่เอิงเลิงอยู่นั่น <laughs> จั่งซี้แหละ วิถีบ้านๆ เฉพาะบ้านสวนอีสานบ่เจ้านี่ละมั้ง <laughs> เฮ็ดแนวเนี่ย <laughs> แบบบ่ต้องลงน้ำนะ <laughs> นี่ จอมลง จุ่มลงไปแล้ว ตะข่ายติดอาญะเลยนะพี่น้อง <laughs> สระน้อยๆ เอง แต่ว่ากะปลาซิวหลาย <laughs> โอ้ พู้นแหละ ลงเที่ยเดียวก็ได้เป็นหมกพู้นแหละ <laughs> พู้น ขาวกากซากอยู่ <laughs> <laughs> เห็นบ่ หอยออนตอนแอนแต้นเลยนะครับ <laughs> นี่คือปลาซิว <laughs> โอ้ หลายคักเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นน้อยนะ สิบอกให้นะ <laughs> ให้เบิ่งชัดๆ เลยปลาซิวอะ เนี่ย <laughs> หลายยังวะ โว้ย หัวตะลูว่าเฮ็ดจังซี่ก็ได้กิน <laughs> มันบ่ล่ะ มันบ่ล่ะ บ้านสวนอีสานบ่เจ้าเด้อ แต่มันก็สิมายากตอนแกะนี่แหละ <laughs> นะ หาน่ะมันหาง่ายอยู่ แต่ว่าแกะยากจิ๊บ <laughs> แกะยากอีหลี พุ้นน่ะ จักว่าผู้ใดว่างอกๆ อยู่พุ้นเลย
โอ้โห จะอิ่ม จะอิ่มก็ไอตอน
ฮะ ดูดิ กดไลค์หน่อย
น่ากดไลค์หน่อยค่ะ
กดไลค์หน่อย <laughs> สวยสวยลูกสวย
ค่ะ
ปลาซิวนะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ หลายนะ โอ้โห ติดเป็นสายยังวะ นู่น บีบีก็มา <laughs> บักเบียดก็มา นี่คือครั้งเดียวได้หมกกว่าๆ โอ้โห หมกบักใหญ่หมดแหละนะครับ
น่ามาดูสิ ปลาเยอะไหมคะ
นู่นน่ะ ยูยา ยูยา
นี่ น้าบอกมีปลาอะไรบ้างคะ ปลาอะไรน่ะ
ปลาอะไร
ปลาอะไรคะ
ปลาอะไรลูก
ปลาซิวค่ะ
ฮะ
ปลาซิวตัวใหญ่
ปลาซิวอ้าว <laughs> มักหลาย